สวัสดีปีใหม่ครับพี่เพื่อนๆ คลิปนี้ สี่ มีนาขอทักทายและพูดคุยกันเปิดศักราชปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิเคราะห์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ และอัปเดตสิ่งที่เป็นคำถามคาใจของปีที่ผ่านมา อาจจะถูกบ้างผิดบ้าง และอาจจะแค่ช้าหรือเร็วครับ ว่าด้วยเรื่องของคนหาพระและคนหาเงิน หลักคิดและหลักการเหมือนกันหรือไม่ ลองดูตัวอย่างบนดาวอังคารนะครับ คนพี่ที่เขารับซื้อไม่จำกัดวงเงิน คนน้องก็แบ่งปันทั้งวันทั้งคืน ไม่รู้ว่าคนหนึ่งซื้อแบบไหนและอีกคนหนึ่งขายแบบไหน ทำไมพี่หลักล้านกับน้องแบ่งปันถึงไม่เคยเจอกัน มาให้ชาวบ้านลุ้นยิงราคากันตลอดครับ ก็จากที่เราเห็นเขายังไม่ซื้อขายกันเองเลยนะครับ เอ๊ะ หรือว่าอาจจะเคยแบบเงียบๆก็เป็นไปได้ หรือนี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงมีข่าวโคมลอยมาว่าซื้อน้องไปขายพี่ก็ยังโดนเขี่ยทิ้งตีเก๊ถ้าไม่เตรียมไปก่อน หรือพระที่เคยมีบัตรรับรอง พอนำกลับไปเช็คอีกครั้งก็ถูกตีเก๊เพราะว่าไม่ได้เอาบัตรไปด้วยครับ หรือเปล่านะครับ ไม่ได้พูดให้เชื่อ แค่เล่าให้คิด ที่สำคัญก็คือก่อนที่จะนำพระไปขาย พี่เพื่อนๆเข้าใจพระในมือแค่ไหนครับ เมื่อพระแท้ก็มีแค่แท้ละครับ และถ้าแท้คือความจริง ความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวพระจะผ่านอายุมาร้อยปี สองร้อย สามร้อยปี ยังไงก็มีหลักการ มีมาตรฐานที่ศึกษาเรียนรู้ได้ ไม่ต้องไปเลี่ยงแท้แบบไหนใช่ไหมครับ สถานการณ์ที่ผ่านมากลไกตลาด การกำหนดหน้าพระที่จะเล่นเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้ครับ แต่การบูลลี่พระแท้ที่ไม่เล่นให้เป็นเก๊ หรือด้อยค่าว่าเป็นของไม่มีราคา ทั้งที่เอาศรัทธามานำกันทุกคน แล้วเราจะปล่อยให้การเก็บรักษาสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้าง เป็นไปแบบนี้กันจริงๆเหรอครับ จนถึงที่หนักๆก็คือการนำพระเก๊เกรดงานโรงงานผิดการสร้างผิดธรรมชาติและผิดอายุชัดๆ ว่าเป็นแท้แบบที่ชอบ ลงโฆษณามีแบบนี้มารับเงินไปอันนี้หนักเลยนะครับ พอมีคนพูดประโยคที่ว่าพระแท้ต้องขายได้ พระแท้อยู่ที่ไหนก็ต้องแท้ ก็จะมีคนยืนยันเสียงแข็งเต็มไปหมดว่าแน่นอน พระแท้ต้องขายได้ทุกที่ใช่ไหมครับ คงยากที่จะบอกว่าคนกลุ่มที่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นใคร อยู่ในจุดไหนของผลประโยชน์ เป็นกลุ่มคนซื้อคนขายเป็นหยี่ปัวหรือเป็นซาปัวในระบบที่เข้ามาเชียร์มาเฮตามเจ้ามือหรือไม่เมื่อเราระบุไม่ได้ก็คงต้องยกผลประโยชน์ให้ครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกโซเชียล ในกลุ่มและนอกกลุ่ม คำตอบที่เกิดขึ้นนั้นจะเหมือนหรือแตกต่างกันแค่ไหน พี่ๆเพื่อนๆก็คงมีคำตอบและมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปส่วนสี่มีนาเองตอบไม่ได้ครับเพราะยังไม่เคยโฆษณารับซื้อพระแท้แบบที่ชอบแพงๆหรือประกาศแบ่งปันราคาตามใจคนซื้อยังไม่เคยเลยครับณเวลานี้เริ่มต้นศักราชปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาตรฐานพระเครื่องเปลี่ยนแล้วครับความรู้นำความเชื่อหมดยุคแห่งการสอนดูพระที่มีแค่การนำพระในมือมาชี้ตำหนิแล้วก็ย้ำให้เราจำจำจำคนรุ่นต่อไปเขาไม่ก้มหน้าก้มตาเชื่อคนปั่นพระแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะครับจะเก็บพระก็ต้องเข้าใจเข้าใจตลาดและมองให้ออกเมื่อเข้าใจหน้าพระก็เข้าใจหน้าคนมากขึ้นใครที่ถือพระแพงไว้เช็คแล้วไม่เป็นไปตามธรรมชาติไม่เป็นไปตามอายุก็นำกลับไปให้คนขายเขาอธิบายธรรมชาติพระที่ขายหน่อยก็ดีครับไม่เอาแท้เพราะแค่เล่นกันมาไม่เอาแท้เพราะแค่ชอบหรือแท้เพราะตำหนิตรงก็แค่เราเดินตามหลักกาลามสูตรครับถ้าคนขายเขามีความรู้และมีเจตนาที่ดีเขาก็น่าจะยินดีเต็มใจอธิบายหรือให้คำตอบได้อยู่แล้วครับยิ่งถ้ามีรับประกันแท้คืนเต็มเต็มใจรับคืนด้วยการเลิกลากหรือบูลลี่กันยิ่งไม่ควรจะมีครับ ในมุมมองของสี่มีนา สี่มีนามองว่าจากนี้ไปการเปลี่ยนแปลงจะยิ่งมากขึ้นในสังคมพระเครื่องครับจริงๆการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มมาสักพักแล้วก็อย่างที่เราหลายๆคนเห็นจากหน้าข่าวแหละครับความเข้าใจเรื่องพระเครื่องจะมีมาตรฐานมากขึ้นโดยเฉพาะพระเก่าบัตรรับรองต่างๆอาจจะกลายเป็นเพียงแค่การรับรองได้ในกลุ่มตัวเองเท่านั้นพระปั่นใหม่จะไม่วิ่งเหมือนที่ผ่านมาเพราะที่ใหม่ก่อนหน้ายังคามือกันอ่วมเลยครับคนสร้างร่ำหยิบปัวรวยแต่คนศรัทธานี่เหนื่อยจริงๆครับไปจนถึงการอธิบายพระด้วยการตั้งราคารับซื้อสูงๆจะกลายเป็นตลาดสำหรับคนหาเงินไม่ใช่สำหรับคนสะสมพระเครื่องอีกต่อไป หลายๆกรณีที่เกิดขึ้นมีการขยายการสืบและสอบไปในวงกว้างทั้งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนที่เคยมีอำนาจคุ้มครองกลุ่มดาวอังคารหลังจากนี้จะถอยเข้าในเงามืดเพราะไม่อยากเกี่ยวข้องใดๆกับปกติธุระของดาวอังคารอีกต่อไปรวมถึงลูกค้าประจำของกลุ่มดาวอังคารเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกค้ากันดีๆไม่มีใครอยากเปลี่ยนสถานะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดครับ และที่นักสะสมพระเครื่องหลายๆคนถามกันมาการคืนพระเครื่องที่ผิดธรรมชาติผิดการสร้างและผิดอายุใช่ครับจะเกิดขึ้นอีกมากมายแบบเงียบๆในกลุ่มขายพระแพงที่รับประกันคืนเงินทำไมต้องเงียบๆอะล่ะครับก็เพราะว่าถ้าทุกคนรู้และคืนพร้อมๆกันยิ่งถ้ามีข่าวหรือมีความมากขึ้นจะมีคนมากมายที่ไม่ได้เงินที่เสียไปคืนนะสิครับ ถ้าพระผิดธรรมชาติหรือพระปลอมที่รับประกันไว้มีจำนวนไม่มาก เรื่องก็จะจบเร็ว ความเสียหายไม่มากนัก แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีคนถือพระเก๊รับประกันแท้ออกมาเยอะมากๆ วงความเสียหายน่าจะประเมินและควบคุมได้ยากครับ โดยเฉพาะชาวดาวอังคาร คนที่มีแค่พระปั่นและพระปลอม ส่วนตำราเก๊ที่ใส่ไว้เต็มระบบ ก็เป็นหลักฐานชั้นดี ปี สองห้าหกแปด น่าจะแย่กว่าที่ผ่านมาครับ ปีที่ผ่านมาบางคนก็ผ่านกันมาอย่างสวยงาม บางคนก็ทุลักทุเลหน่อย แต่เราทุกคนก็ผ่านกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บาดแผลต่างๆก็เป็นเพียงประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้นสี่มีนาขอส่งความปรารถนาดี ขออำนาจและบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน อำนวยพรให้ทุกๆคนผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปีต่อๆไปอย่างสวยงาม อย่างมีสติและพลังกายพลังใจครับ พระเครื่องดีๆ มีพลังจิตจากผู้สร้าง มีพลังงานจากวิชาความรู้ และมีมวลสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจผู้ใช้เวลาที่เรารู้สึกแย่ เราขอพรพระเครื่องในมือเรานี่แหละครับ แล้วก็สู้ต่อไป และก็เหมือนกับที่สี่มีนาพูดประจำนะครับ คนที่ได้พูดคุยกันน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆเลย สะสมพระเครื่องให้มีความสุข สิ่งที่สำคัญกว่าพระเครื่องก็คือพระธรรม พระธรรมคือหลักธรรมชาติ คือสิ่งที่จะช่วยให้เราพ้นจากทุกข์ ฝากไว้นะครับ เราทุกคนต่างมีปัญหาต่างกันออกไป ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ ทุกคนมีปัญหาครับ แต่ถ้าเราเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องทุกข์กับปัญหาอย่างที่เคยเป็น สวัสดีปีใหม่ เดือนใหม่ และวันใหม่ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกาย สุขใจในทุกๆเวลาครับ